ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น Cha Haein และ Rowan ที่เพิ่มอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับและจะลองทำเผ่า Fallen Angle มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงใครเข้ามาแล้วนะครับผมฝากช่วยกดไลค์สักคนละทีถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมร้าน Bubble Shop ไก่ตันคุ้มๆเริ่มต้นแค่10 บาทมีบริการ gift game pass Blox Fruits หรือ The Strongest Battleground ด้วยแบบสะดวกสุดๆแค่พิมพ์ชื่อในเกมหรือถ้าหากว่าอยาก level up ไวๆหาไอเทม map Blox Fruits หรือ map Fisch แล้วก็มีบริการฟาร์มหลากหลายให้เลือกอีกเพียบปลอดภัยส่งของไวบริการครบจบในที่เดียวแวะไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรากลับมากับ map Verse Piece อีกแล้วนะครับผมในตอนนี้นะครับได้ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วก็ได้เพิ่มเป็นในเรื่องของ Hunter Cha นะครับกับไอตัวหนึ่งนะฮะชื่ออะไรวะ Rowan หรือว่า Rowan ผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับเนื่องจากผมไม่เคยดูนะครับโอเคผมก็จะมาเติมนะครับทั้ง2ตัวเลยแล้วก็จะมาลองใช้ดูนะครับซึ่งมันมีเผ่าใหม่เข้ามาด้วยนะครับไม่รู้ว่าเผ่าอะไรอ่ะน่าจะเป็นเผ่า Angel หรือเปล่าเผ่าที่มันมีปีกใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปทำดูนะครับโอเคอันดับแรกเลยนะครับฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละครั้งนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาเติมกันเลยนะครับผม 1,149 Robux เสียตังค์ทุก map ที่ไปเล่นเลยนี่ฮะ1ตัวแล้วก็ตัวนี้1479นะครับแพงจังวะอ่ะโอเคจัดมา2ตัวโอเคกดใช้ก่อนเลยนะครับใช้เลยฟึบสำหรับใครนะครับที่อยากเติมแล้วก็ไม่อยากเสียเงินเยอะๆแบบผมนะครับก็สามารถไปกดได้ที่ร้าน Bubble Shop เลยนะครับแต่ตอนนี้ผมเสียมาแล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ให้ดูนะเป็นในเรื่องของซอสทั้ง2อันเลยเหรออุ้ยเป็นเคียวนะครับไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้โอ้แต่ว่าเท่มากดูดิมีออร่าด้วยเดี๋ยวลองฟันดู ชึบชึบชึบโอ้เป็นแบบนี้นะครับเฮ้ยผมว่ามันคล้ายๆกับของเลนเซอร์เลยอะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีฟ้าใช่ไหม เนี่ยมันดูคล้ายๆของเลนเซอร์เลยนะครับแต่ไม่เป็นไร โอเคอยากรู้ damage อะแต่ช่างมันเดี๋ยวลอง skill ก่อนนะครับ skill แรกครับผม skill Z อุ้ยนานอยู่นะเป็น skill ที่นานมากปาเคียวไปแล้วหมุนนะฮะแต่ว่ามันอยู่นานมากเลยนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหาบอยก่อนเดี๋ยวลองกับมอนดีกว่านะฮะ นี่ ไม่หมุนอย่างนานอะอย่างนี้ก็ฟาร์มสบายดิเนี่ย โอเคครับต่อไป skill X กระทืบพื้นแล้วก็อ๋อกระทืบพื้นแล้วก็ฟันนะครับต่อไป skill C ประมาณนี้นะครับโอ้ผมว่าเอฟเฟกต์มันดูสวยมากเลยนะมันดู clean นะครับแต่ว่ามันดูสวยอะแล้วก็ต่อไป skill V เป็นการยิงอะไรออกไปหรือเปล่า เป็นแบบนี้ครับ เป็นระเบิดไฟสีม่วงๆนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับคือไม่เคยดูนั่นแหละอย่างที่บอกเลยต่อไป skill F มีไหมไม่มี F นะครับหมดแล้ว Z X C V แต่ทำไมมันถึงแพงกว่าไอตัวนี้วะ Cha Haein อ่ะมันคือระดับสีแดงเลยนะโอเคครับต่อไปก็เป็น Cha Haein นะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อมันถูกหรือเปล่านะครับคือไม่ค่อยได้จำชื่อตัวละครเท่าไหร่นะโอ้ my god ดาบโคตรใหญ่ <laughs> ดาบใหญ่จัดเฮ้ยเท่ เฮ้ยมีออร่าด้วยนะครับตอนจับอย่างเท่อะแต่ตอนนี้นะครับบอสใกล้เกิดแล้วมันเป็นบอสใหม่นะครับที่เอาไว้ทำเป็นเรื่องของเผ่าใหม่นะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปรับ quest ให้ดูนะครับแต่ตอนนี้เรารีวิวก่อนดีกว่าฟันปกติเป็นอย่างนี้ อุ้ย เป็นสีทอง เมื่อกี้เป็นสีฟ้า เปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ มาลอง skill กันนะครับผม skill Z เป็นการพุ่งไปแทงนะครับ ผมว่าแล้วมันต้องพุ่งไปแทงจริงๆด้วย ดาบแบบนี้ต้องพุ่งไปแทงตลอดเลยนะครับ ต่อไป skill X แทงรัวๆ เอาหมดแล้วเหรอ นึกว่าจะแทงนานกว่านี้ โอเค ต่อไป skill C โอ้ เป็นการฟันรัวๆนะครับ รอบตัว ต่อไป skill V เป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ย ถือว่าเท่อยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ วิชของผมนะครับ อัพเป็นเลเวล6โอเค ต่อไป skill F มีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ หมดแล้ว รู้สึกว่าอัปเดตนี้จะไม่ค่อยมี skill ที่แบบหวือหวาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างแพงนะครับ หรือว่ามันเป็นเพราะดาบก็เลยไม่มี ปกติ อ๋อ ปกติที่มีมันเป็น special ไง มันก็เลยมีนะครับ แต่รอบนี้เป็นดาบ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าบอสจะเกิดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับ quest แล้วก็ตบบอสก่อนดีกว่า มาทางนี้เลยนะครับ ตรงมา อันนี้ครับ เรามารับ quest ตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็น Lens Fallen Angel หรือ5,000นะครับ แล้วก็ต้องทำ quest ให้เสร็จถึงเราจะได้นะครับ ก็คือจัดการกับบอสตัวนี้ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ซึ่งมันจะเกิดทุกๆ 5 นาทีนะ มา ผมรีบตบมันก่อนเลยนะครับ ทิ่มไปเลย นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันดูเก่งจังวะ โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง ขอเปิดอันนี้ก่อน เปิด ability ก่อน มา แทงเข้าไป โอ้โหแม่งเก่งว่ะ แป๊บนึงนะ เออตายปะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรอีกรอบนึง เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นเคียวดูนะครับ ตีตัวนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะ quest นะครับ เมื่อเรารับแล้วเนี่ย เราจัดการมอนเสร็จเราออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ได้นะครับ quest จะไม่หายโดนเข้าไป อุ้ย ไม่แปลกใจทำไมถึงแพงกว่านะครับ แม่งอย่างโกงอะ่ะ มันหมุนนานมากเลยนะครับ ระเบิดไป อุ้ยอย่างโกง skill อยู่นานมาก ดูดิ stun มอนด้วย ตายปะเนี่ย เรียบร้อยครับหนึ่งตัว อุ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ผมเปิดกล่องก่อน ได้กล่อง mythic มาใช้เลย ได้อะไรมาเนี่ยไปเดี๋ยวเราได้ไปเจอกันตัวที่ 2 เลยนะครับ มาครับผมเข้าเกมมาแล้วนะครับ อีกรอบนึง เห็นปะ quest ไม่หายนะครับ เราสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ ออกเกมเข้าใหม่ก็ไม่หายนะ ก็ถือว่าดีครับ เป็นอะไรที่ดีมาก โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอขุดหินรอแล้วกัน มา ขอขุดนะครับนะผี เป่งเป่งเป่งได้ iron มานะครับ เดี๋ยวขุดทองไปก่อนนะครับ เราเป็นนักขุดทอง <laughs> แม่งแปลกๆแล้วไม่ใช่ละ เดี๋ยวรอนะครับประมาณ 3 นาทีนะครับ ประมาณ 3 นาที เดี๋ยวเราจะตีบอสได้อีกตัวหนึ่งต้องจัดการทั้งหมด 10 ตัวเลยนะครับ รวมๆก็ 50 นาทีเว้ย ผมต้องเล่นเกมนี้อีก 1 ชั่วโมงอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทำดูนะครับว่าเผ่ามันจะเก่งหรือเปล่า มานะครับบอสตัวที่ 2 ผมเบาเสียงลงแล้วนะครับ หวังว่ามันจะเบาลงนะ <laughs> คือเสียงมันดังมากจริงๆนะครับ นี่ไง ตีไปเลย ทุบไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  เปิดก่อนแป๊บนึง นี่ไง โดนแบบว่าเนี่ย โยนไปเลย แม่งอย่างโกงอ่ะแป๊บนึงนะใช้โรแลนด์ก่อน โรแลนด์แม่งเก่ง นี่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 ฟันไปครับ ฟันไป นี่ไง มาตัวที่2เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผมอ่ะได้กล่องมา ลองเปิดดูได้อะไรจากกล่อง ชึบ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันตัวที่3นะครับ โอเคครับผมตัวที่3เกิดแล้วนะครับรอบนี้ครับผมจะใช้ดาบนะครับแล้วก็ผมอัพ stat มาใหม่อัพเป็นเรื่องของซอสลองดูว่าจะเก่งหรือเปล่านะครับจะเปิดโหมดก่อนใส่หน้ากากเลยทิมครับอุ้ยแรงปะเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ นี่ไงนี่ไง ฟันรัวๆอุ้ยแรงว่ะ พออัพปุ๊บแม่งแรงเลยอ่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอฟันนะครับไอ้ ขอทิมหน่อยครับ โอ้ไม่จับอ่ะนี่ไง เรียบร้อยเรียบร้อยอู้เกือบตายโอเคครับมาตัวที่4นะครับตัวนี้ อีกแค่6ตัวนะครับ ฟันไปก่อน เปิดโหมดก่อนแป๊บนึง อุ้ยโดนจับอีกแล้วผมเกลียด skill นี้ของมันมากเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมตัวที่4มาครับตัวที่5นะฮะเดินทางมาถึงครึ่งทางละชั่วโมงหนึ่งนะครับได้เผา ได้จริงเปล่าวะ เรียบร้อยตัวที่5ตัวที่6นะครับมาเริ่มกันต่อเลย ไม่มีอะไรมากครับการตีบอส ตีไปเรื่อยๆเรียบร้อยไหม ตีไม่โดนด้วยโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยจริงนะฮะผมเนี่ยเรียบร้อย ชึบชึบ โอเคกว่าจะตายนะครับตัวที่7นะครับมา เหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรมากปาดไปเรื่อยๆนี่นะ มาถึงตัวที่8แล้ว ในที่สุดก็เกือบเสร็จแล้ว ผมจะไม่เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับจะ AFK อยู่ในเซิร์ฟนี่แหละขี้เกียจแล้วนะฮะขี้เกียจออกเซิร์ฟแล้วอีกแค่2ตัวเอง มาดิ มาดิเดี๋ยวเปิดพลังก่อนแป๊บนึงใจเย็นครับไอ้ ทีเดียว ตายเปล่าเรียบร้อย ไปครับอีก2ตัว อย่างที่บอกครับไม่เปลี่ยนหรอกเซิร์ฟขี้เกียจละพอตัวที่9แล้วนะครับไปแบบรวดเร็ว ทิมอุ้ย อย่าไอ้อย่า ถอยก่อน นี่ไงโดนแข็งเหมือนกันใช่ไหมล่ะพรีก็มีไอ้น้อง นี่นะเรียบร้อยครับไปตัวสุดท้ายและในที่สุดก็มาถึงนะครับตัวสุดท้ายตัวที่10ผมจะได้เผาสักที เผานางฟ้าตกสวรรค์นะฮะ นี่ไง ทิ่มไปเลยยา อู้ดีนะมีอันนี้ช่วยนะครับมีวิชช่วย มาดินิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เรียบร้อย โอ้ยกูจะ complete มาครับเอ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งสังเกต quest เสร็จแล้วได้ปีกเลยดีกว่าเป็นเผ่าจริงๆด้วยนะครับมีความสามารถอะไรบ้างวะ Fallen Angel นะครับผมไม่รู้ว่าความสามารถคืออะไรเว้ยเดี๋ยวเราต้องทดสอบตอนนี้มีบอสเกิดด้วยนะครับเกิดตรงนี้เลยเดี๋ยวลองตบบอสดู damage แรงขึ้นป่ะวะขอ test หน่อยดิ เฮ้ยเลนเซอร์ขอทิมหน่อยไอ้เอาทิมไม่โดนเอาโดนอยู่ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ เหมือนเราจะสามารถล็อกศัตรูได้นะครับเหมือนที่บอสใช้อ่ะนี่ไง อ๋อนี่ไงเป็น passive นะครับมันจะออกมาเองนะครับ ประมาณนี้ โอ้ยเท่แม่งเท่ว่ะโอ้แล้วก็หอกของไอ้ตัวนี้ผมยังไม่มีนะเพราะงั้นขออนุญาตแทงเลยนะครับนี่ไงเอาเข้าบ้านเฉย drop หรือเปล่าไม่ drop นะฮะโอเคเก็บมาให้หมดแต่ปีกมาดูแบบแปลกๆเนาะแต่ก็เท่นะครับเท่ตรงนี้คืออะไรอะที่ใหม่เหรออ๋อมันรวมกันที่นี่แล้วนะครับจากตอนแรกมันจะอยู่ที่เกาะหิมะฝั่งนู้นนะครับเฮ้ยถือว่าดีนะครับจะได้หาง่ายๆอันนี้ก็รีนิสัยได้นะครับอันนี้ quest อัปเกรดโอเคครับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฮะสำหรับใครที่ชอบครับฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละครั้งนะครับใครที่อยากทำเผ่าแบบผมครับก็สามารถมาทำกันได้นะจัดการบอสนะครับทั้งหมด10ตัวก็ได้เผ่าเลยนะครับบอสก็เกิดทุก5นาทีนะครับ5คูณ10ก็เป็น50นาทีนั่นเองก็ถือว่าไม่นานนะครับ1ชั่วโมงก็ได้เผ่าแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าส่วนพลังพวกนี้ก็เท่มากครับโอเคไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม